โอ้ตังค์ไม่ค่อยมี เอา2อย่างพอเอาละเพื่อน วันนี้อย่าทำให้เราผิดหวังนะ ลุยเต็มตัว อย่าไปตรงนี้เพื่อนอย่าหยิบนะอย่าหยิบ เพื่อนเพื่อนไม่หยิบเพื่อนไม่หยิบ <laughs> ทำไมเนี่ยนี่มันโหมด hard นะสงสัยเพื่อนเพิ่งจะเริ่มเล่น โอเค เตรียมพร้อม ทำไมต้องยักไหล่ด้วยเบคอน ไปแล้วหนึ่ง ก้มหน้าก้มตาเดิน เป็นการอุ่นเครื่องก่อน จริงๆมีหลายอย่างที่อยากทำในโหมดนี้นะฮะแต่ว่ามันยากเหลือเกินที่จะให้มันเป็นดั่งใจได้เนี่ยมันยากมากไฟกระพริบ เดี๋ยว เข้าไปเร็วเกินไม่ได้นะ อยู่ได้แป๊บเดียวไปฉายมา อ่ะฮะ เฮ้ยชิวขอเรา ขอ เย่ กินเลย โอเคโอ้ดีนะ ผมนึกว่าประตูข้างล่างอ้าวเบคอน <laughs> ทำไมล่ะเนี่ยอ้าวอีกคนนึงอะ ได้ยินเสียงเมื่อกี้ อย่าบอกนะไปข้างล่าง ไม่ใช่ ไปไหนละ ปัญหาหลักก็คือเจฟนี่แหละ เจฟเป็นอะไรที่แบบวุ่นวายชีวิตมาก จะมาก็ไม่มีเสียง แล้วแบบจะหลบก็ยากเดินเร็วๆอยู่ในตู้ก็ไม่ได้นะฮะ แอบในตู้ก็ไม่ได้ เขาใช้มีดได้อยู่ดี ไฟกระพริบมา มาสิมาสิ โอเค แบตจะหมดแล้ว ห้องเปล่า ห้องที่11โอ้โหก้มหน้าแล้วนะ เดี๋ยวนะมีกี่อัน อันเดียวใช่ไหม12มา13 12มา13อันนี้ โอเค พักหายใจหน่อย มีกางเขนไหมรุ่นเก่ารุ่นใหม่ก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ambush โอ้โหเสียงนี้ ambush เลย โอ้โหระเบิดก็ไม่มี อ่าฮะอ่าฮะ ห้องที่เท่าไหร่เนี่ย มาเร็วๆ วิ่งเร็วมาก โอเคไฟกระพริบ โอ้ หน้าสีแดง หน้าสีแดงใครก็ไม่รู้ ไม่ใช่รัช มีให้เก็บไหม บางรอบก็ของเยอะบางรอบก็ไม่มีอะไรเลย แบตเตอรี่มา อันนี้ ขอระเบิดหน่อย ก่อนจะไปเจอ Figure นะฮะ ห้อง Figure นี้ถ้าเกิดมีระเบิดจะดีมาก21ไป22โอ้โหเฮ้ย โอ้โหลื่น โอ้โห เฮ้ยถ้าเหยียบอะไรบ่อยๆโอ้ ลื่นแล้วลื่นอีก แบตเตอรี่มา เดี๋ยวดิสควิช ไหน โอ้ อย่ามาห้องที่มีดวงตาได้ไหมเนี่ย เอาละฮะห้องที่เอาแล้ว โอ้ จำเลขห้องได้ไหมสควิช <laughs> อันนี้24หรือเปล่า4 5ต่อไปต้อง6ใช่ไหม6น่าจะใช่นะ6ไม่มี6แสดงว่า5อันนี้ น่าจะ25คือรูปเนี่ยแค่ทำให้เราเลือดลดนะฮะแต่ว่าตัวใหม่เนี่ยกินเราไปเลย ชื่อว่าอะไรนะ Subspace Trip Mine แป๊บนึงฮะ ขอหากางเขนก่อน อันนี้แกะแล้วโอเค25นะชัวร์นะ โอ้โหห้องนี้ เดินก้มหน้าก้มตา ชิล กินไปเลย โอ้โห โอ้แล้วก็มาต่อเนื่อง โอ้ ทิโมตี้ ทิโมตี้26ไป27แอบหลังตู้ก็ได้ใช่ไหม แต่เพื่อความชัวร์เข้าตู้ก่อนดีกว่า ตรงนู้นมีลิ้นชักอุ้ย มาเร็วมาก มาแบบไม่มีเสียงตัวเดิมเลยฮะครั้งที่แล้ว ผมก็โดนตัวนี้แหละ ไม่มีเสียง โอ้ยเกือบ โอ้ยรอดมาได้ ฮะ มาบ่อยมากเลยสควิช ฮะ นี่ก็มาบ่อยจริงๆ ข้างล่างอีก What มาครับขับรถมาเลย รถรุ่นใหม่ Roblox Edition มันเวลาวิ่งเนี่ยจอมันจะบีบเราให้ไปอีกทางนึงด้วยนะฮะ เหมือนจะแกล้งเรา อ๋อฮะโอ้ดูยากมาก เนี่ยไหมจอมันจะบีบเราให้ไปอีกทางหนึ่ง อ๋อแย่แล้วแย่แล้ว แย่แล้ว โอ้โหประตูดูยากมาก โอ้ยังวิ่งทันอยู่ ยังวิ่งทันอยู่ เป็นไปได้ยังไงเนี่ยมันบีบเรามันผลักเราเอ้ยเงิน มันผลักเราไปอีกทางหนึ่งโอ้โหรอดมาได้ โอ้ โอ้ย 45ไป46โอเค ไฟไม่กระพริบ มาแต่มาครับ มายัง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้โห โอ้ยทำไมมาบ่อยจัง ลืม <laughs> ลืมจริงๆเมื่อกี้เผลอ เก็บมายังดียังดี เสียงอะไรเมื่อกี้ เสียงอะไรก็ไม่รู้ มีไหมเนี่ยระเบิดสักอันหนึ่ง47 47ไป48มีห้องอื่นเขาได้ไหม โอเคห้องนี้เลย48 48ไป49 49ไป50ไฟฉายปิดไม่ได้อีกแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะดวงตาห้องนี้ก็มีเหรอ มาทุกห้องเลยอ่ะ ขอหน่อยเถอะ โอ้ยไม่มีเลย รอบนี้ไม่เจอเลยฮะกางเขน โอ้จะผ่านไหมเนี่ย เอาละมาลองดู มาลองดูมาลองดูเอ้ยแต่ว่ามีลิ้นชักอยู่ในห้องนี้เดี๋ยวเรามาเก็บดูก่อน หนังสือ10กว่าเล่มนะฮะเกือบ20เก็บกันไปเถอะโอ้โหวิตามินล้วน เป็นห่วงสุขภาพใช่ไหมเนี่ย ให้มาเพียบเลย อ่ะฮะ ขอหน่อยเถอะ ระเบิด โอ้ยไม่มีเลย ไม่มีเลยแฮะด้านนี้ โอ้ ได้ยินไหมไม่ได้ยิน <laughs> ลื่นเปลือกกล้วย ฟิกเกอร์ไม่ลื่นเหรอ นายมองไม่เห็นพื้นไม่ใช่เหรอฟิกเกอร์ เดี๋ยวถือวิตามินไว้ก่อน เขาน่าจะลื่นเปลือกกล้วยได้นะฟิกเกอร์ ถ้าลื่นนี่จะหามาก นั่นไม่กี่เล่มละ6เล่ม เสียงอยู่แถวนี้ เสียงอยู่แถวนี้เล่มหนึ่ง อยู่ไหนอะ ได้ยินเสียงแถวนี้ อ๋อนี่ โอ้มองยากจัง แล้วก็2คือสามเหลี่ยม8แล้วก็3คือดาว8 9คือ6โอ้10คือ <laughs> มันมี11ด้วยนะ10คือ10คือห้าเหลี่ยม ไอ้10คือหกเหลี่ยม ขาดไปเล่มนึงอ่ะ โอ้ยไม่เก็บแล้วไม่เก็บแล้วอ๋อนี่อยู่นี้ ไม่ใช่อันนี้วงกลม อยู่ด้านนี้ เฮ้ยหยิบสิ ฮะ6 6ตัวสุดท้ายคือ6โอเคเดินเร็วมาก เดินเร็วมาก6 6เอ้าไม่ถูกเหรอ เมื่อกี้ผิดตัวหนึ่ง2 8 8 4 7 3 7 7 6 6 2 8 8 4 7 6 6 4 7 5ดวงตาคือ7เฮ้ยเฮ้ย what ผมก็เช็ค 2-3 รอบแล้วนะเมื่อกี้ อ่ะเชนซอแมน โอเคไปไปไปห้องแรก ห้องเบอร์1เอาละฮะ รีบเดินรีบเดิน มีอะไรให้เก็บไหม อ่าฮะ ห้องเบอร์2ไปเบอร์3 3ไป4ระวังลื่นเปลือกกล้วยนะเพื่อน นั่นไง เขา ไฟกระพริบ เดี๋ยวเก็บนี่ก่อน ไฟกระพริบไฟกระพริบ เพื่อนไปตู้อื่นสิเพื่อน เพื่อนไม่ไปตู้โอ้โห ผมก็อุตส่าห์วิ่งมาไกล เพื่อนจะได้อันนี้ได้ แต่เพื่อนก็เดินมาที่ผมโถเพื่อนอุตส่าห์มาเหลือ2คนครับ แป๊บเดียวเท่านั้น อ่ะเชนซอแมน ห้องเบอร์อะไรนะ ไม่น่าจะใช่เบอร์8มั้ง เพื่อน เพื่อน ไม่ใช่เบอร์7หรอ ไม่รู้ ก็เพิ่งมาไม่กี่ห้องเอง เพื่อนชุบได้ไหมเพื่อน เพื่อนชุบ เดี๋ยวสควิชแป๊บนึง14ไป15โอ้รีบเปิดทำไมเนี่ย เงินลอยได้ ปกติมันจะเป็นกางเขนนะฮะ ถ้าโชคดี10โอ้15ไป16เอาอีกแล้ว15ไป16เฮ้ยกุญแจด้วยอยู่ไหน โอ้โหไม่ทัน เฮ้ยยังไม่ไปอีก เยอะจังเลย มาไม่มีเสียงเลยอะสควิชนี่ไง มาไม่มีเสียง โอ้ยทำไมเยอะอย่างนี้เนี่ย เขาปรับหรือเปล่าเนี่ยผมไม่เจอเลยกางเขน ไม่เจอเลยนะฮะ จะมาใช้หน่อย อ่ะน่าจะหมดแล้ว โอเคเฮ้ย โอ้อันนู้นไปอันนี้มา25โอเค อ๋อนี่ไง <laughs> ได้สักที มา โอเคครับ อันนี้ตรงอยู่แล้ว แล้วก็อันนู้น ดีมากขอบคุณครับ ขออีกสักลูกก็ดี เจอ Seek แล้วเหรอ มา Seek มาก่อนมา เฮ้ย <laughs> แล้วมี2ลูกเอาไงดี ลองใช้ดีไหม สักลูกหนึ่งก่อนดูว่าได้ผลหรือเปล่าครั้งที่แล้วคือผมปาพลาดไงตอนที่จะวิ่งเนี่ยต้องปาไปเลยปาไปข้างหน้า เพราะว่าเขาขับรถเร็วขึ้น มา เอาละฮะ เตรียมตัว ปาเลย ปาไปแล้วปาไปแล้ว ระเบิดแล้วได้ไหม เสียงรถยังมาอยู่ เสียงรถยังมาอยู่ <laughs> เสียงรถยังมาอยู่นะ แสดงว่าไม่ได้ แสดงว่าไม่ได้ผล อ่ะ อันนี้ กินแล้วกินแล้ว โอเค แสดงว่าไม่ได้ผลฮะ ปาไปแล้ว เขายังอยู่ แบตเตอรี่แบตเตอรี่ โอเค40ไป11มาอีกรอบหนึ่ง49ไป50มาเลยมา เจ้าตัวปัญหา เมื่อกี้เราไม่มีระเบิดแต่รอบนี้ โอ้โห2ลูก ให้มันรู้ไป ให้มันรู้ไป <laughs> มาสิ Figure ได้เลยเมื่อกี้ เดินไปตรงนู้นเดินไปตรงนู้น ดูสิ <laughs> เละไม่เหลืออ่ะทีนี้ก็ แก้ puzzle อย่างสบายใจ ไม่มีใครมากวน8 7 6 2 โอ้ยกว่าจะผ่านได้ ยังจะมาอีก มา เจโอ้โหร้านเจฟก็ยังมี ทำไม <laughs> เจฟมีผู้บุกรุกเห็นไหมนะ โอ้โห กางเขนมา thank you แล้วก็มีแบบอันนี้ด้วยพิเศษ กุญแจก็มี อันนี้ไม่ซื้อครับขอบคุณมากเลยวันนี้ที่ร้านขายของได้ดีมาก ของมีประโยชน์จริงๆแต่เขาบอกว่าจริงๆลุงบ๊อบเนี่ย jump scare ด้วยนะ แต่ผมไม่กล้ากดเพราะว่า <laughs> เราจะไปลองกันนู้นก่อน โอ้โหลงมาเจออย่างนี้ ขี้โกงไปไหม53ไป54ครับ เอาอีกสควิช ไหน โอ้54ไป55ไม่มีเจฟนะ58ไป59ไม่โกงไม่เก็บมันละกุญแจ อันนี้ของจริง60ไป61เอ๊ะมันมีห้องนี้ด้วยใช่ไหม หมดนี้มีเหมือนกัน อ้าว lockpick ผมใช้ไปหมดแล้ว <laughs> อดเปิดไม่เป็นไร61ไป62มา โอเค เจฟมายัง อันนี้64ไป65เฮ้ยเดี๋ยว โอ๊ย โอ้ยมาไม่รู้จักเวลาเนี่ยผมยังไม่เจอเจฟนะฮะ65ไป โอ้ห้องนี้ โอ้ได้พักหน่อย ไฟฉายไฟฉาย thank you โอ้ยขอบคุณมาก ไฟแช็กก็มากุญแจแล้วก็มี ทุกอย่าง <laughs> เดี๋ยวนะทำไมมันเยอะอย่างนี้อ่าฮะอ่าฮะ โอ้โหของเต็มมือเลยฮะ66ไป67ผมอยากลองกางเขนกับอันนี้เหมือนกันนะ ห้องที่เป็นอันเนี้ยชื่ออะไรนะ Subspace Trap Mine 67ไป68ไฟกระพริบ มาแล้วมาแล้วโอ้โห ใครเนี่ย หน้าเหมือนโทรเลย ไฟฉายบัก ไฟฉายบัก68ไป69อันนี้ รู้แล้วเดี๋ยวนะ เราจะเจอ Seek รอบ2ใช่ไหม ถ้าผมใช้กางเขน อันนี้กับ Seek ล่ะใช้กางเขนแบบเก่ากับ Seek อันนี้ห้องอะไร73มาจากทางนี้ใช่ไหม น่าจะข้างบน74อ๋อ72 โอเคน่าจะเป็น Seek แล้ว โอ้ดีนะที่มีเสียงเตือนเมื่อกี้เอาละฮะ Seek ขับรถ กับกางเขนรุ่นเก่า แถมก็รุ่นใหม่ไปด้วย ขอ test หน่อย อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ มา ใช้เลยใช้เลยใช้สิใช้ใช้ นั่นแหละ แถมระเบิดไปด้วย ตูมโอ้โหโดนเราเต็มๆไม่เป็นไรเลยครับ Seek บอกไม่เป็นไรเลย โอ้โห แล้ววิ่งผิดด้าน <laughs>